โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลโรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย เดิม ชื่อโรงเรียนบ้านกุดน้ำใส ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2482 ได้รับอนุมัติให้เปิดขยายโอกาสทางการศึกษา ปีพุทธศักราช 2545 ได้ยุบรวมโรงเรียนบ้านบกน้อย เข้ากับโรงเรียนบ้านกุดน้ำใส และเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนบ้านกุดน้ำใส เป็นโรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย และได้ย้ายนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มาใช้สถานที่โรงเรียนบ้านบกน้อย เพื่อพัฒนาและขยายสถานที่ เนื่องจากสถานที่ที่โรงเรียนเดิมบ้านกุดน้ำใส มีเนื้อที่จำกัด ที่ไม่เอื้อต่อการจัดกิจกรรม และในปีพุทธศักราช 2558 ย้ายนักเรียนทั้งหมดมาใช้สถานที่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อยในปัจจุบัน มีเขตพื้นที่บริการได้แก่ บ้านกุดน้ำใสหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 12 บ้านจานน้อยหมู่ที่ 5 และบ้านบกน้อยหมู่ที่ 6 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งสิ้น 175 คน ระดับปฐมวัย 34 คน ระดับประถมศึกษา 92 คน ระดับมัธยมศึกษา 49 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 16 คน ข้าราชการครู 13 คน ลูกจ้างตำแหน่งธุรการ 1 คน นักการ 1 คน โดยมีนายสวัสดิ์เครือชัย เป็นผู้บริหารสถานศึกษา
การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย ได้ดำเนินการดังนี้ 1. ประชุมข้าราชการครูและบุคลากร เพื่อมอบนโยบายและแนวปฏิบัติ ในการร่วมกันวางแผน การขับเคลื่อนการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด 2. ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อชี้แจงนโยบายการดำเนินงาน ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของโรงเรียน รายงานผลการดำเนินงานด้านต่างๆ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาร่วมรับฟัง ความคิดเห็นของผู้ปกครอง ในการร่วมกันกำหนดแนวทางการปฏิบัติ ระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง ระหว่างโรงเรียนกับนักเรียน ได้แก่ การกำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระเบียบการแต่งกายของนักเรียน การจัดทำประกันอุบัติเหตุความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นต้น และที่ประชุมผู้ปกครอง มีมติเป็นเอกฉันท์ให้เปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 โดยการดำเนินการประชุมผู้ปกครองได้ดำเนินการตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด จัดเตรียมความเรียบร้อยของอาคารสถานที่ เพื่อให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน 4. โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินตนเองตามมาตรการของกรมอนามัยก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ตามแพลตฟอร์มไทยสต็อปโควิดพลัส และได้รับการรับรองผ่านมาตรฐาน 5. รับการนิเทศประเมินความพร้อมในการเปิดภาคเรียนในภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากหน่วยงานสาธารณสุขอำเภอค้อวัง 6. ข้าราชการครูและบุคลากรของโรงเรียน รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและลดการแพร่เชื้อ
การปฏิบัติตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย ได้ดำเนินการตามมาตรการ 6 มาตรการ เพื่อลดการแพร่เชื้อดังนี้ 1. การคัดกรองวัดไข้ โรงเรียนจัดหาอุปกรณ์เพื่อใช้ในการคัดกรองวัดไข้ให้กับครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่มาติดต่อราชการ 2. การสวมหน้ากากอนามัย โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์และกำชับให้ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อราชการ สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า ให้เป็นกิจนิสัย เพื่อลดและป้องกันการแพร่เชื้อโรค 3. การล้างมือ โรงเรียนได้จัดทำอ่างล้างมือให้เพียงพอกับนักเรียน และประชาสัมพันธ์ กำชับให้ครู นักเรียน ล้างมือด้วยสบู่ เจลล้างมือ และจัดสรรเจลแอลกอฮอล์ให้กับทุกชั้นเรียนได้ใช้อย่างเพียงพอ 4. การเว้นระยะห่าง โรงเรียนมีมาตรการกำหนดการเว้นระยะห่าง Social Distancing การเข้าแถว การเดินแถว การจัดที่นั่งในห้องเรียน ที่นั่งเล่น โดยการจัดทำจุดห้ามนั่ง จุดระยะห่างในชั้นเรียน 5. การทำความสะอาด โรงเรียนมีการรักษาความสะอาดของอาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องปฏิบัติการต่างๆ และกำหนดให้มีการทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ โดยใช้เจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อตามคำแนะนำของกรมอนามัย 6. การลดการแออัด โรงเรียนกำหนดมาตรการการลดการแออัดของผู้เรียน โดยการขยายพื้นที่ เว้นระยะห่างของผู้เรียนในการทำกิจกรรมต่างๆ การกำหนดแบ่งช่วงเวลาในการรับประทานอาหารกลางวันในโรงอาหาร ในการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจันบกน้อย ได้มีการจัดรูปแบบการสอนเป็น 2 รูปแบบคือ แบบออนไซต์ เปิดเรียนตามปกติ ควบคู่กับรูปแบบออนแฮนด์ คือจัดใบงานให้กับนักเรียน โดยมีครูออกไปเยี่ยมเป็นครั้งคราว ให้ผู้ปกครองทำหน้าที่เป็นครูคอยดูแล เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ การดำเนินการจัดการเรียนการสอน ได้คำนึงถึงพัฒนาการของผู้เรียน ให้มีความรู้ ความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ และสอดคล้องกับนโยบาย ความมุ่งหมายของหลักสูตรสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มาเยี่ยมชม และให้กำลังใจในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ในวันนี้เป็นอย่างสูง